5 พระเครื่องที่พกติดตัวไว้อาจรวยไม่รู้ตัว พระเครื่องกับคนไทยที่นับถือพุทธศาสนาเป็นของคู่กันมานาน ตั้งแต่สมัยโบราณถือว่าเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทย นิยมบูชา ซึ่งเชื่อว่ามีพุทธคุณ รอบด้านมีความเชื่อกันว่าใครได้บูชาหรือพกติดตัวจะถึงกับรวยไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้ 1. เหรียญหลวงปู่ทิม เป็นวัตถุมงคลที่ถูกสร้างและปลุกเสกจากหลวงปู่ทิมอิสริโกหรือพระครูภาวนาภิรัตน์อดีต เจ้าอาวาสวัดละหารไร่ ซึ่งเป็นยอดพระคณาจารย์ที่มีพลังจิตแก่กล้ารูปหนึ่งเหรียญหลวงปู่ทิมถือว่าเป็นที่นิยมและขึ้นชื่อว่ามีพระพุทธคุณที่ช่วยเสริมสิริมงคล โดยเฉพาะเรื่องการค้าขายธุรกิจรุ่งเรือง รวมถึงมีความเชื่อกันว่าหากผู้ใดได้ครอบครองอาจจะปลดหนี้ได้ 2. เหรียญหลวงพ่อรวยวัตโก พระมงคลสิทธาจารย์หรือหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโก เป็นพระคณาจารย์เกจิที่มีชื่อเสียง โดยพระเครื่องของท่านได้พลิกชีวิตผู้คนมากมาย ไม่ได้พูดถึงแต่เรื่องการทำธุรกิจแต่อาจรวมถึงการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง และที่สำคัญชื่อของท่านถือว่าเป็นสิริมงคลยิ่ง เพราะคำว่ารวยมีความเชื่อกันว่าเสริมความร่ำรวย จึงมีผู้ที่มาศรัทธาท่าน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ 3. พระปิดตาสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะ อินทสุวณโณวัดประดู่ฉิมพลี หากนึกถึงการห้อยบูชาเพื่อความร่ำรวยก็ต้องเป็นพระปิดตา พระสังกัจจายซึ่งพระสังกัจจายถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เงินทอง และสติปัญญา และในเรื่องการสร้างพระปิดตาที่พอพูดถึงพระเกจิอันดับต้นๆของเมืองไทย ต้องนึกถึงหลวงปู่โตนับว่าเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองผู้ใดในประเทศ 4. เหรียญพญาเต่าเรือนต้องนึกถึงหลวงปู่หลิว ปนนโกวัดไร่แตงทองคนที่ค้าขายทำธุรกิจอะไรก็ควรมีติดไว้บูชาได้ เพราะเรื่องการให้โชคลาภนั้นเรียกว่าเป็นที่ประจักษ์พระเครื่องสายนี้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยรูปแบบเป็นเหรียญรูปเต่าจะพบเห็นเป็นรูปหลวงปู่หลิว นั่งบนหลังเต่าบ้าง หรือจะแทนตัวหลวงปู่คือองค์พระสังกัจจายนั่งบนหลังเต่ายิ่งมีความเชื่อว่าจะร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ไม่หมด 5. หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ ซึ่งคนไทยรู้จักกันดีในชื่อ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หรือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ถือเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก ซึ่งพระเครื่องหลวงปู่ทวดนั้น มีพุทธคุณที่บรรดาคนทั้งประเทศต่างยอมรับคือการคุ้มครองให้เดินทางปลอดภัย แต่ในความเป็นจริงจากเรื่องเล่านักธุรกิจจำนวนมาก ยังมีอีกความเชื่อว่าหลวงปู่ทวดท่านยังเป็น พระโพธิสัตว์ช่วยให้มนุษย์มีกินมีใช้ไม่อับจนจนทำให้นักธุรกิจรายใหญ่ๆของประเทศต่างพากันตั้งแท่นบูชาหลวงปู่ทวด เพราะมีความเชื่อว่าจะนำพา ธุรกิจนั้นแคล้วคลาดปลอดภัย มีความมั่นคงเปรียบเสมือนการเดินทางนั้นเอง นี่คือสุดยอด 5 พระเครื่องที่ควรพกติดตัวไว้อาจรวยไม่รู้ตัวก็เป็นได้